สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ล้อรถมาอีกแล้วค่ะ วงล้อรถใหญ่มาก ถ้าเราจะใส่ดินที่เราผสมมันก็ใส่เยอะเปลืองดิน ก็เลยต้องไปหา อะไรที่มาลอง ก้นกระถางแบบนี้ค่ะ เอาอะไรใส่ได้มั่งก็มีใบไม้ เศษหญ้า ฟาง แกบ แต่บ้านสวนชินโชติเลือกแกบค่ะ เลือกใช้แกบมาลอง ลองก้นกระถางวงล้อนี่ อันนี้ยังไม่ได้เจาะค่ะ เพราะว่ามันเจาะยาก นี่ค่ะ คือต้องใช้ คัตเตอร์ ค่อยๆกรีดเป็นวงกลม แล้วก็กดลงไป แล้วก็ใช้มีดซ้ำ วงรอบ มันทำยาก ล้อใหญ่มาก ไปดูอันที่เจาะแล้วค่ะ อันนี้มาเตรียมไว้เจาะค่ะ มาชมอันที่เจาะแล้วค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ดึงไม่ไหวหรอกค่ะ หนักมาก ดูสิคะ ในวงล้อของเขา เราก็จะเอาแกบใส่ในนี้ ประมาณสักครึ่งนึง แล้วก็เราก็จะเอาดินที่ผสม พวกขี้วัวอะไรนี่ ใส่ข้างบนแล้วเราก็จะปลูกค่ะ คุณผู้ชมปลูก ตั้งโอ ปลูกต้นหอม พอจะเข้าหน้าร้อนแล้ว นี่ค่ะ เป็นวงล้อรถที่ใหญ่มากแต่ยังไม่ใหญ่เท่าล้อรถไถ ล้อรถไถใหญ่กว่านี้ค่ะ เราปลูกอะไรก็จะได้เยอะ ถ้าเป็นพวก ช่วงหน้าหน้าฝนก็จะปลูกพวกกระชาย ขิง ปลูกได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ คือเป็นความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ ที่อยากได้วงล้อมาปลูก พืชผัก หลังบ้าน เพราะว่าเราจะดูแลง่ายค่ะ ตอนเช้าตอนเย็นใช้เวลาไม่เยอะค่ะ มารดน้ำนี่ก็ประมาณสิบนาทีก็เสร็จละ แล้วปลูกก็ แป๊บเดียวค่ะ เราเตรียมของไว้หมดแล้ว เราจะปลูกอะไรก็มาปลูกเลย ใช้เวลา ไม่เยอะค่ะ ตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็ มาชมอันนี้ อันนี้จะเล็ก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะง่ายค่ะ อันนี้จะตัดง่าย เอาคัตเตอร์กรีด แล้วก็กดลง ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะทนด้วยค่ะ ใช้ไปเถอะค่ะ นี่ แล้วก็ปลูกไป จนตลอดชีวิตเรานั่นแหละค่ะ ถ้าดินมันแน่นเราก็ จอบเสียมสับพรวน เพราะว่าสวนหลังบ้านนี่หน้าฝนมามันจะแฉะค่ะ ก็เลยต้องไปหาวงล้อ มา เตรียมไว้ ปลูก ไปเรื่อยๆค่ะ ตามฤดูกาลค่ะ เข้าช่วงหน้าร้อนนี่ก็จะปลูกผักหอม หอมแป้น ต้องโอ ปลูกจำพวกนี้แหละค่ะ ตอนที่ไปหาซื้อวงล้อไม่มีก็เลยไปเอาปี๊บมาปี๊บขนมปัง อันนี้ต้องได้มาเจาะ มาเจาะ เวลาเราเก็บผักอะไรนี่เราก็ต้องระวังอันนี้แล้วก็ใช้ไปเขาก็จะเป็นสนิมค่ะ แต่อันนี้ดีมาก วงล้อนี่ดีมาก แต่ถ้าเราจะวางตรงไหนก็วางเลยค่ะ หาตำแหน่งที่วางให้ดี เพราะว่า เราจะย้าย ถ้าย้ายเนี่ยคือต้องเอาดินออก ย้ายที่ เพราะมันหนักมาก เราต้อง จะวางตรงไหนก็วางเลย เลือกตำแหน่งเลือก ที่วางให้ดี แล้วเราก็วาง แล้วก็ปลูก เรามาดูแกบกันค่ะนี่ค่ะ วันนั้นไปเอาแกบเนาะ ก็เก็บ ผักฮ่องเต้ผักกาดขาวบรอกโคลี ไปฝากเขาด้วย นี่ค่ะแกบ แกบก็เป็น แกบดิบ แล้วเขาเป็นโรงสีเลี้ยงหมูด้วยเลี้ยงไก่ด้วยเนาะเลี้ยงไก่ บ้านๆนี่แหละ แล้วก็น้ำขี้หมูด้วย ช่วงหน้าฝน มันก็แบบ มาแช่มาพรมมาอะไรนี่มันก็เลยกลายเป็นแกบดำแกบดำๆเป็นแกบเก่า ก็พอดีเลย เราก็จะได้เอามาผสมดินปลูกรองก้นกระถางด้วย ก็จะทำให้ผักงามค่ะ นี่ค่ะ วันนั้นไปไม่ได้เอาตะข่ายไปค่ะ ก็เลยได้มาประมาณนี้ ถ้าเอาตะข่ายคลุมไปก็ จะได้มาเยอะ ประมาณสามสิบลูก อันนี้ได้ยี่สิบลูกประมาณยี่สิบลูก เราจะปลูกอะไรก็เตรียมกระถางไว้ เตรียมแกบเตรียมดินไว้ แล้วเราก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกพืชผักหลังบ้าน ดูแลแค่เช้าเย็น ดูแลแค่ห้านาทีสิบนาที ใช้เวลาไม่นานค่ะ พื้นที่หลังบ้านเล็กๆเนาะ นี่ค่ะ ปลูกพืชผักไว้กิน ไว้ชื่นชม เมื่อก่อนก็ปลูกอะไรไม่ได้หรอกค่ะ เป็นไก่เนาะ แล้วทีนี้เราทำรั้วละ ทำรั้วเสร็จ ยังไม่เสร็จ ทำรั้วได้แล้ว เราก็ มาปลูก พืชผักค่ะ นี่ค่ะ จะเลี้ยงแถวนี้แหละ จะเลี้ยงเป็นแถวเป็นแถว แล้วเราก็ ทำช่องช่องทางเดินไว้ เราจะได้เดิน เดินดูแลปลูกผัก พรวนดิน ใส่ปุ๋ย เก็บพืชผักไปกิน เราก็จะวางเป็นแถวให้เป็นระเบียบ นี่ค่ะ อันนี้ วางเป็นแถวยาวไปนู่น ที่ได้มาใหม่นี่ก็จะวางตัดไปนี่ วางเป็นแถวเป็นแถวไปค่ะ วางตัดตัด บ้านสวนทำคลิปนี่หาเวลาไม่ได้ค่ะ ได้โอกาสตอนไหนก็ต้องรีบถ่ายทำตอนนั้นค่ะ นี่ประมาณบ่ายสองค่ะ ฟอร์จูนกำลังหลับ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจวงล้อรถไปเลยค่ะ ร้านปะยางรถยนต์ เปลี่ยนยางรถยนต์ เขาให้ฟรีค่ะ เพราะว่า ยางรถแบบนี้ไปรีไซเคิลไม่ได้ ไปทำอะไรไม่ได้นอกจากไปทำ ถังขยะทำนู่นทำนี่ เอาไปรีไซเคิลไม่ได้ เขาก็เลยให้มาฟรี ขายไม่ได้เนาะ ถ้าขายก็ขายคนที่ตั้งใจจะไปซื้อ เขาก็ขายวงละสิบบาท แต่บางคนเขาก็ไม่ขายเขาให้ฟรี นี่ค่ะ คลิปนี้ก็พา มาชมวงล้อรถ เตรียมไว้ปลูกผักต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ เข้ามาคอมเมนต์ ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ